สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็นำรถหล่อๆมาฝากพี่ๆ FC อีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถพี่ออยค่ะ เป็นรุ่น Everest Sport บวกออปชั่นความปลอดภัยนั่นเองค่ะสำหรับราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,585,000 บาท บอกเลยว่าสีเดิมเป็นสีเทานะคะ เทา grey เนาะเทาเข้มๆที่มาจากโรงงาน แต่ว่าพี่ออยไม่อยากได้ค่ะ อยากได้เป็น wrap สติกเกอร์สีเทาซาตินนะคะ หรือสี AMG GREY นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ข้อดีก่อนเลยนะคะของงาน wrap สติกเกอร์นะคะพี่ๆหนึ่งเลยนะคะ ป้องกันสีรถเดิมของเราเนี่ยให้คงสดใสเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะลอกออกแบบ 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะคะ แกะออกไม่ทิ้งคราบกาวค่ะ ได้รถใหม่อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ที่ข้อที่ 2 ค่ะนะคะ ป้องกันหินกระดงกระเด็นใส่นะคะ รถเราไม่เป็นรอยเนาะเพราะโดนสติกเกอร์ก่อนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย สมมุติเวลามีฝนตกใส่มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ผ้าที่สะอาดนะพี่ๆเช็ดได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเงากริบเลยประหยัดค่าล้างรถได้นะคะ ดูแลง่ายนั่นเองเนาะอ่ะที่จริงพี่ๆสามารถสั่ง wrap สีได้ตามใจชอบนะคะ มีมากกว่า 300 เฉดสีเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานเกรดพรีเมียมน้ำตาลมีใบรับประกันให้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้แรงม้าเขานะคะอยู่ที่ 170 ค่ะ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ รับกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองค่ะ เครื่อง 2,000 เทอร์โบนะคะ เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองเนาะ คันนี้บวกออปชั่นความปลอดภัยมานะคะ ได้อะไรบ้าง 1 นะคะ กล้องรอบคันค่ะ 2 ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ แบบ Stop and Go นะคะ รถขับเอง เบรกเอง ชะลอเองตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง สามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง 4 ระดับนะคะ Lane Centering ค่ะ limit ความเร็วได้นะคะ แล้วก็ได้อะไรอีกนะคะ ไฟสูงได้ไฟสูงออโต้ด้วยนะคะ ก็คือออปชันเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนรุ่นท็อปไทเทเนียมพัทขับ 2 ขับ 4 กันไปเลยนะคะ คุ้มค่ามากกับราคา 1 ไม่ถึง 1.6 ล้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้อะไรอีก หน้าจอด้านในจาก 10.1 นิ้ว 10.1 นิ้วเป็น 12 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ blind spot นะคะ ถอยหลังอยู่ มีใครตัดหลังมาปุ๊บเบรกออโต้เลยค่ะนะคะโอ้โหระบบความปลอดภัยเพียบเลยถุงลม 7 ใบนะคะ มาชมกันดีกว่าว่าน้ำตาลตกแต่งอะไรให้รถพี่ออยบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกค่ะ นี่อะคริลิกค่ะนะคะเอเวอเรสต์แบบนี้เลยนะคะ ติดทั้งเพิ่มนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะพี่ๆเนาะเรา wrap ก่อนแล้วเราก็มาติดตัวนี้เข้าไปนะคะ ชิ้นที่ 2 ค่ะ กระจังหน้าหล่อๆเด่นๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมกันสุดๆเลย กระจังหน้า Victor เวอร์ชัน2 V2 นั่นเองนะคะ ที่จริงเขามี V1 ด้วย V1 V2 นะคะ ก็เลือกได้ตามใจชอบ พื้นของเขาเนี่ยเลือกเป็นสีดำเงาค่ะนะคะ แล้วก็ไฟหรี่ 3 ดวงเป็นแสง LED อันนี้พี่ออยเลือกเป็นแสงสีขาว ซึ่งที่จริงก็เลือกได้ สีส้มก็มีก็เลือกได้เนาะ แล้วก็เพิ่มแถบตรงนี้เข้าไปนะคะ บอกก่อนว่าเขาคือสติกเกอร์นะคะพี่ออยเลือกเป็น 2 เส้นแบบนี้นะคะ ซึ่ง ก็เลือกได้ว่าจะติด 2 เส้น 3 เส้น สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง หรือสีผสมก็ได้ ก็เลือกได้ตามใจชอบ เบื่อแกะออกได้เลยค่ะ พี่ม้าค่ะนะคะใส่พี่ม้าตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ สีโครเมียม ม้าก็จะมี 3 ไซส์ให้เลือก ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่แบบนี้สามารถสั่งทำสีได้ด้วยนะ ไฟหรี่ด้านข้างค่ะนะคะ ก็เลือกเป็นแสงสีน้ำเงินค่ะ ที่จริงเลือกได้น้ำเงินขาวเลือกได้เลยนะคะ ไฟหน้าแค่ครอบไฟเข้าไปแค่นั้นเองเป็นสีดำเงานะคะ ก็คือเซตดำเงาตัดกับเทาซาตินนะ มันจะดูดุนะคะพี่ๆมาด้านหน้าค่ะ ด้านล่างสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตหน้าเป็นงานของวิกเตอร์ค่ะ ใช้งานครอบเข้าไปทำเป็นสี two-tone ค่ะ สีเทาซาตินอันนี้งาน wrap นะคะ แล้วก็สีดำเงาตรงนี้เป็นงานทำสีนะคะพี่ๆก็ผสมผสานได้ลงตัวมากๆนะคะ เว้าตรงเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ wrap ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสีดำเงาเห็นไหมคะปกติก็ต้องเป็นสีเทานะ สีเทา grey ที่เป็นสีที่มาจากโรงงานแต่ไม่หล่อเนาะเราต้องเพิ่มมิติเข้าไปนั่นเองค่ะมา ด้านข้างตัวรถกันต่อ คิ้วซุ้มล้อค่ะ เป็นคิ้วซุ้มล้อ 3 นิ้วของงานวิกเตอร์สีดำเงาแบบนี้เลย คันนี้ไม่ได้ลดไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะคะ เดี๋ยวพามาชมช่วงล่างค่ะ มาดูในส่วนของตัวยางก่อนนะคะ ยางเนี่ยเป็นยาง RT ค่ะ เป็นยี่ห้อโตโยไทนั่นเองค่ะนะคะ บอกเลยว่านุ่มเงียบรีดน้ำได้ดีมากๆนะคะ และน้ำหนักเขาเบาช่วยในเรื่องประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ซีรีส์ยาง 27555 ขอบ 20 ค่ะพี่ๆนะคะ เต็มเต็มซุ้มแบบนี้เลยเนาะแม็กก็ขอบ 20 ค่ะ ก้านวายสีดำเงานะคะ ที่จริงแม็กเนี่ยพี่ๆเลือกได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกสีได้ เลือกได้ทุกแบบทุกลายน้ำตาลส่งให้เลือกก่อนแต่งทุกคันนะคะ มาชมด้านข้างตัวรถกันต่อนี่ค่ะ clean clean เลยนะคะ กระจกมองข้างเดิมมาจากโรงงานอยู่แล้ว ติดแค่เบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำเงาเนาะบันไดข้างก็เดิมๆที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยใส่กันสาดข้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ส่วนราวหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ wrap เพิ่มนะคะ แต่ว่าเรา wrap สีรอบคันแค่นั้นเอง เดี๋ยวพาไปชมภายในนิดนึงนะคะสำหรับรุ่น EVEREST Sport บวก Option ค่ะ นี่เลยนะคะ ให้ดูสีเดิมนะคะ ซึ่งจริงๆมันมองไม่ค่อยออกเพราะอะไร เพราะว่าสีเดิมมันเป็นเทาเข้มแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่เรา wrap เพิ่มเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เป็นสีเทาซาตินแบบนี้นะคะ ก็คือเทาด้านนั่นแหละนะคะพี่ๆอ่ะภายในค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ตัวเบาะหนังแบบนี้เลยที่มาจากโรงงาน ปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง มีตัวดันหลังให้เราด้วยนะคะ นี่เลย แล้วน้ำตาลก็ปูพรมนะคะ เป็นพรมตัว 6D ให้เลย พี่ออยเลือกเป็นตัดได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่จริงพี่ๆเลือกได้เนาะ สีได้เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟสูง นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังนะคะ เปิดฝาท้ายได้นะคะ แล้วก็หรี่แสงหน้าจอได้ตรงนี้ค่ะ ปรับไฟสูงได้ถึง 4 ระดับนะคะ ที่วางแก้ว นี่ค่ะ มีมาให้แล้ว 2 ฝั่งเลยนะคะพี่ๆ Push Start มีมาแล้วค่ะนะคะพวงมาลัยไฟฟ้า 100% ค่ะนะคะ หน้าจอกลางค่ะ 12 นิ้ว สามารถดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวาแท่นชาร์จ wireless มีมาให้แล้วค่ะ ส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ อย่างที่บอกว่า 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรค่ะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ สามารถปรับโหมดขับขี่ได้ถึง 4 โหมดค่ะพี่ๆถุงลมคันนี้นะคะ ทั้งหมด 7 ใบค่ะพี่ๆนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่ง ให้ความปลอดภัยที่สูงแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนหลังกันนะคะ โอเคนะคะ ด้านหลังมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ติดตั้งเป็นท่อคู่นะคะ เป็นงานของ HKS นะคะ ไปท่อคาร์บอนแบบนี้นะคะ เพิ่มแรงม้าอีก 2 ม้ากันเลยทีเดียวค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลไปสตาร์ทให้ชมนะคะ ฟังเสียงกันเนาะ เป็นไงบ้างคะเสียงท่อ <laughs> นะคะ บอกเลยว่าให้อารมณ์ในการขับขี่ขับสนุกมากยิ่งขึ้นเมื่อเราได้ยินเสียงท่อนั่นเองนะคะ ด้านหลังครอบไฟท้ายเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ใส่คาดท้ายแบบนี้นะคะ เป็นคำว่า Everest นะคะ เวลาพี่ๆเบรกก็ จะขึ้นเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาถอยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีขาวนั่นเองค่ะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าเพิ่มความหล่อความเท่กันไปเลยนะคะอ่ะอันนี้สตาร์ทรถนะคะ อันนี้เบรกนะ อันนี้เบรกนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะถอยให้ดูนะคะ นี่ถ้าถอยก็จะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหมคะ เพิ่มมิติให้รถเนี่ยดูหล่อขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ เท่ไปเลยนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่ เวลาเขาดับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะคะ ซึ่งที่จริงลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ตัวคาดไฟท้าย ถ้าไม่ติดก็จะเป็นไฟ LED นี่แหละนะคะ ที่มาจากโรงงานแต่เขาจะไม่ขึ้นไฟนะคะ เวลาเราเบรกนั่นเองค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวดูชิ้นต่อไปค่ะ มาด้านหลังนะคะก็ ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนาะซึ่งเรายืนอยู่อย่างเงี้ยสามารถกดเปิดได้เลยนะคะนี่เลยกดตรงนี้ได้กดภายในตัวรถได้นะคะกดที่กุญแจได้นะคะพี่แล้วก็อย่างที่บอกว่าปูพรมให้แบบนี้เลยนะคะ Everest Sport บวกออปชั่นคันนี้เบาะแถวที่3ไม่ได้พับไฟฟ้านะคะซึ่งมันไม่ใช่ปัญหานะคะพี่นี่เราสามารถดึงขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะเขาจะมีเชือกเนี่ย ไม่ได้ยากนะคะเวลาลงก็กดลงแบบนี้ได้เลยอ่ะเห็นไหมคะมันไม่ใช่ปัญหาเนาะ กับออปชันที่เราได้มาครบนะคะแล้วก็เวลาปิดนะคะแบบนี้เลยก็จะมีกันหนีบให้เราด้วยนี่นะคะเห็นไหมเขาจะเด้งกลับขึ้นแล้วนะคะ โอเค ปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะก็เป็นงานของวิกเตอร์นะคะพี่ก็คือใช้งานครอบเข้าไปนะคะซึ่งเฉดสีเนี่ยอันนี้คือสีเทาซาตินที่เรา wrap เนาะอันนี้ทำสีเป็นสีดำเงาค่ะคางตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาเนาะก็ให้มันมีมิตินิดนึงปลายท่อเนี่ยเป็นเหลี่ยมค่ะนะคะแต่ว่าพี่ออยขอเป็นสีดำด้านนั่นเองซึ่งที่จริงมีปลายท่อเหลี่ยม Infinity ก็สามารถเลือกสีได้ตามต้องการเลยนะคะเลือกสีได้ตามต้องการเลยเนาะอ่ะครอบฝาถังน้ำมันค่ะนะคะก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยป้องกันรอยได้นะคะอันนี้ติดเพื่ออะไรให้มันมีมิตินิดนึงใช่ไหมคะดำเงาตัดกับซุ้มล้อตัดกับเบ้ารองนะคะโอ้โหหล่อแล้วก็เท่แล้วก็พรีเมียมเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะออกรถฟอร์ดนะคะขับเท่ๆแต่งเท่ๆแบบนี้พรีเมียมไม่เหมือนใครนะคะให้น้ำตาลช่วยออกแบบการแต่งให้นะคะหรือ ออกแบบชุดแต่งเองได้นะคะก็โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 080-711-8244 ค่ะเบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยน้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขานวมินทร์78 ค่ะอยู่กรุงเทพค่ะแต่ว่ามีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็ฟรีจองด้วยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนะคะ 080-711-8244 ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย